สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ หลังจากกินข้าวเช้าอิ่มนะคะป้าอรก็ต้องทำนี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานอะไรนะคะ ล้างจานพ่อแม่พี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานนะคะ กินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะคะ เราก็ต้องชำระ ชำระให้เสร็จเนาะล้างจานนะคะ วันนี้ก็มีงานเยอะนะคะ จะไปปลูกต้นไผ่ด้วยนะคะ ต้นไผ่มีคุณ เอฟ ซี นะคะ ท่านใจดีนะคะ ท่านก็ส่งต้นไผ่นะคะ ไผ่ลวกนะคะ มาให้ป้าออนนะคะ ป้าออนก็จะไปปลูกนะคะ นะคะ วันนี้นะคะป้าออนจะไปปลูกนะคะ ฝนฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆ เหมือนจะตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งเขามาอีกแล้ว ดูข่าวก็ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พายุเข้านะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ป้าออนก็ล้างจานเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ